สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาทำข้าวผัดหมูแบบไทยๆกินกันครับ เมนูคุ้นเคยเมนูในความทรงจำของหลายๆคนที่กินกันมาตั้งแต่เด็กเลยนะครับ กินกับแตงกวาราดด้วยพริกน้ำปลาบีบมะนาวสักนิดหอมมาก เริ่มจากตั้งกระทะใส่น้ำมันสำหรับผัดลงไปครับ พอเริ่มร้อนใส่ไข่ไก่ลงไปได้เลยนะครับ วันนี้แอดมินใช้สองฟองนะครับไข่ไก่ จากนั้นยีไข่จนแตกได้เลยครับ แบบนี้ครับผมถ้าใครชอบเนยสามารถใส่เนยเพิ่มไปได้ จะเพิ่มกลิ่นหอมให้กับเมนูนะครับ จากนั้นใส่เนื้อหมูลงไปได้เลยครับ เนื้อหมูหั่นเป็นชิ้นบางๆนะครับ จะได้สุกได้ง่ายๆ ที่ผัดหลังจากไข่เพราะว่ามันจะได้สุกพอดีนะครับ ไม่แข็งเกินไป รับรองว่าสุกแน่ผัดนานๆนิดนึงครับ จากนั้นพอผัดไปเรื่อยๆ พอเนื้อหมูเริ่มสุกแบบนี้นะครับ ประมาณนี้เลย เราจะปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวลงไปเล็กน้อยนะครับ จะทำให้เนื้อหมูและไข่มีรสชาติไม่จืดชืดครับผม เพราะเราไม่ได้หมักหมูนะครับ จากนั้นก็ผัดจนกว่าเนื้อหมูจะสุกครับ พอเนื้อหมูสุกใส่ข้าวลงไปได้เลย ข้าวเป็นข้าวหุงใหม่ๆนี่แหละครับ เพราะว่าเมนูนี้ข้าวต้องนุ่มเกาะเป็นก้อนเป็นปึกนะครับสำหรับเมนูข้าวผัดแบบนี้ จากนั้นก็ผัดจนกว่าข้าวจะสุกดีแบบนี้ครับ เข้ากันทุกอย่างแล้วนะครับ แล้วก็ระอุขึ้นมา ใส่คะน้าลงไปครับผมตามด้วยหอมหัวใหญ่แล้วก็มะเขือเทศครับ ผัดจนกว่าผักทั้งสามอย่างนี้จะเริ่มสุกก่อนครับ ใช้ไฟแรงๆนะครับ ผัดเมนูนี้ พอเราผัดมาจนผักสุกสลดดีแบบนี้แล้วนะครับ ก็ปรุงรสด้วยผงปรุงรสหมู น้ำตาลทรายครับ เกลือป่น ซอสปรุงรสฝาเขียวครับ พริกไทยป่น แล้วก็เหยาะซีอิ๊วดำหวานลงไปเล็กน้อยนะครับ เพิ่มสีสันแล้วก็กลิ่นหอม แต่ถ้าใครชอบแบบเยอะๆ สามารถใส่เยอะๆได้เลยนะครับ เหมือนข้าวผัดรถไฟได้เลยครับ จากนั้นผัดต่อจนทุกอย่างเข้ากันดีสีสันเสมอกันเรียบร้อยแบบนี้นะครับแรงๆไฟแรงๆนะครับ ระอุระอุแบบนี้ จากนั้นก็โรยต้นหอมหั่นท่อนลงไปหรือว่าซอยก็ได้นะครับ ผัดต่อสักครู่รอจนกว่าต้นหอมจะโดนความร้อนแล้วก็มีกลิ่นหอมครับ พอผัดมาจนทุกอย่างสุกดีเรียบร้อยก็จะเป็นอันเสร็จสำหรับข้าวผัดหมูง่ายๆในแบบของทำกินเองครับ เมนูในความทรงจำของหลายๆคนเลยครับนี่นะครับ มันจะร้อนๆละอุแบบนี้ข้าวจะนุ่มนะครับ สูตรนี้จะไม่ใช่ข้าวแข็งๆเป็นเม็ดๆของใครของมัน กินแล้วไม่กระเดือกคอแน่นอนครับ ไม่ต้องกินน้ำตามครับ ข้าวนุ่มๆหอมซีอิ๊วเล็กน้อยหมูนุ่มๆนะครับ ไข่จัดเต็มใครใส่ไข่เพิ่มก็ได้นะครับ เวลาทานเราจะทานกับต้นหอมนะครับ กรอบหอมอร่อย แตงกวานะครับ หั่นใหม่ๆแช่น้ำแข็งสักนิดจะได้กรอบเด้งนะครับ เสร็จแล้วก็มะนาวสักซีกหนึ่งบีบเพื่อตัดรส เดี๋ยวผมจะให้สูตรของพริกน้ำปลาง่ายๆไปด้วยใช้พริกจินดา หรือใครจะใช้พริกขี้หนูสวนก็ได้ เราก็กระเทียมครับมาซอยแบบนี้ จากนั้นบีบมะนาวสดๆจากลูกครับ น้ำตาลทรายครับผม น้ำปลาครับผม ใครชอบผงชูรสใส่ผงชูรสเพิ่มไปได้ จากนั้นก็น้ำต้มสุกครับ คนให้เข้ากันจะได้พริกน้ำปลาแบบง่ายๆแบบนี้แล้วนะครับ เอาไว้กินกับข้าวผัดหมูของเราครับผม วันนี้ต้องไปแล้ว สวัสดีครับ